สวัสดีค่ะเด็กๆ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน สัปดาห์นี้นะคะลูก เราจะเรียนกันในหน่วยโรงเรียนของฉันค่ะ เด็กๆจำชื่อโรงเรียนของเราได้หรือเปล่าคะลูก ไม่ได้ท่องกันนานเลย โรงเรียนของเรานะคะ มีชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธค่ะ เด็กๆลองพูดตามครูหน่องสิคะลูก โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ขจรเนติยุทธ เก่งมากค่ะ เด็กๆเวลาใครถามเด็กๆก็ให้ตอบชื่อโรงเรียนของเราให้ถูกต้องนะคะลูก โรงเรียนของเรานะคะ ก็มีสัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเรานะคะ จะเป็นรูป คนนะคะ จับมือกันนะคะ แล้วก็จะมีคนหลายๆคนยืนอยู่รอบๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าการแสดงว่ามีความสามัคคีกันนะคะลูก สัญลักษณ์ของโรงเรียนเรานะคะ เด็กๆไปที่ไหน เด็กๆก็จำได้นะคะ สังเกตด้วยว่ามีชื่อโรงเรียนของเราอยู่นะคะ และสีประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือสีขาวน้ำเงินค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลเมืองลำสามแก้วนะคะ เด็กๆ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ โรงเรียนของเราชื่อ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธ ตั้งอยู่ที่เทศบาลเมืองลำสามแก้ว อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ครูหน่องจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในโรงเรียนของเรา เด็กๆคงจะคิดถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ อยากจะรู้ไหมว่าโรงเรียนของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราไปติดตามชมกันค่ะ เด็กๆไปท่องชื่อโรงเรียนของเราให้ได้นะคะลูก วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย